นี่โป้งวางขวดน้ำดีๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวก็เผลอทำตกพื้นหรอก
ขวดพลาสติกซะหน่อย ไม่ใช่ขวดแก้วนะ ถึงจะหล่นแต่ตกยังไงก็ไม่แตกหรอกนะ เรื่องพลาสติกเนี่ยบองรู้ดี
รู้แบบนี้เนี่ยใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละค่ะโป้ง จะว่าไปสมัยเนี้ยอะไรๆเขาก็ผลิตจากพลาสติกทั้งนั้นเลยนะคะ ขนาดกาวลาเท็กซ์เนี่ยยังผลิตจากพลาสติกบางชนิดเลยค่ะ
โหกาวลาเทยังทำมาจากพลาสติกอยู่เหรอเนี่ยบ้องยังไม่เห็นรู้เลย
อืม เราเนี่ยยังไม่ได้อ่านสารหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มใหม่เล่มที่ยี่สิบแปดเล่มนี้ สงสัยยังไม่ได้อ่านใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ต้องเอาเวลาไปอ่านหนังสือการ์ตูนแน่เลย
เอ๊ะแต่ว่าพลาสติกทำมาจากอะไรนะ
อ้าว ไหนบอกว่ารู้เรื่องพลาสติกดีไงล่ะ
ก็ไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนั้นนี่
เอาละเด็กๆไม่ต้องเถียงกันแล้วล่ะนะ เพราะว่าลุงจะอธิบายให้ฟัง พลาสติกเนี่ย เป็นสิ่งที่สังเคราะห์ขึ้นจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่นน้ำมันปิโตรเลียมก็ดีก๊าซธรรมชาติก็ดีถ่านหินน้ำมัน ผ่านกรรมวิธีการผลิตต่างๆแตกต่างกันไปตามแต่สิ่งที่จะนำมาผลิต ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของแต่ละชนิดที่เราจะเอามาใช้ไงล่ะ
มนุษย์เราเนี่ยเก่งจังเลยนะครับ ทำให้เรามีสิ่งของที่ทำมาจากพลาสติกเต็มไปหมดเลย
ก็ไอความเก่งนั่นแหละคือตัวปัญหาล่ะ เมื่อมีการใช้กันมาก ก็มีขยะพลาสติกมาก ทำลายก็ยากยาก เพราะพลาสติกเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความคงทนเสื่อมสลายก็ยากบางชนิดแม้จะอยู่ในดิน มันก็อยู่ในดินได้นานเป็นสิบสิบปี
อย่างนั้นเราก็เอาไปเผาเลยสิครับ ไม่เห็นยากตรงไหนเลย
โอ้จะเอาไปเผาเลยเหรอ
โป้งคะ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย สารที่เกิดจากการเผาไหม้ของพลาสติก จะทำให้เกิดมลพิษที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของคนเราได้นะ บางชนิดเนี่ยอาจจะไปทำลายระบบประสาท บางอย่างก็จะเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง บางอย่างก็จะไปทำลายชั้นบรรยากาศ ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ทำไม มันน่ากลัวจังเลยล่ะครับ จะไม่มีวิธีการทำลายขยะพลาสติกได้อีกหรอครับ คุณลุง
มันก็ไม่ถึงขนาดไม่มีอะไรทำลายได้หรอกนะ แต่เพียงแต่วิธีการแก้ปัญหาขยะพลาสติกที่ได้ผลแล้วก็ดีที่สุดเนี่ย ก็คือการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ไงล่ะ หรือจะนำพลาสติกที่ใช้แล้วมาหลอม ทำเป็นพลาสติก ชนิดใหม่ก็ได้ เราเนี่ย สามารถที่จะนำพลาสติกที่ใช้แล้ว มาผสมกับวัสดุอย่างอื่นๆอีก แปรรูปเสียให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันปฏิบัติตามสิคะ ขยะพลาสติกจะได้ลดน้อยลงด้วย
ไหนๆหลานทั้งสองลองช่วยกันคิดได้ไหมว่า เราจะลดขยะพลาสติกอย่างไรกันได้บ้าง
อืม เวลาบิวจะไปซื้อของบิวก็จะเอาตะกร้าหรือว่าถุงผ้าไปใส่แทนถุงพลาสติกค่ะ
แล้วโป้งล่ะ
อ๋อโป้จะใช้กาวลาเท็กซ์ให้น้อยที่สุดเลยล่ะครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะ